สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ และทางเพจ Facebook นะครับ แนวทางโชคลาภนะครับ อย่าลืมติดตามทางช่องใหม่ด้วยครับเด้อบุญธรรมสีแสงนะครับ ทางเพจ Facebook นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในวันพุธที่ 17 กันยายน 2568 นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับแอดมินจะมาขอพรขอโชคลาภนะครับ กับพระนางพญานะครับ ให้ไปตำเล่าในมือนี้เด้อครับเด้อตำลาววันนี้นะครับ กับพระนางพญานะครับ ก็แสดงความดีใจกับผู้โชคดีนะครับ เมื่อวานนะครับ ผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 46 นะครับ กับมีอาจารย์หลายๆท่านนะครับ เพิ่นให้โชคให้ลาภมา หลายหม่องนะครับ คุณแม่ยงนะครับ แม่ยงพีนาก็เข้า 46 นะครับ มาดามเรนะครับ เข้า 46 ของพอใช่นะครับ เข้า 58 นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะไปตามให้เด้อครับเด้อสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2568 นะครับ วันนี้มาเอา โชคเอาลาภกับพระนางพญาก่อนเด้อครับเด้อให้ไปตำลาววันนี้นะครับ มารอลุ้นน้ำกันเด้อครับเด้อว่านางพญานะครับเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ FC ท่านใดนะครับ เมื่อวานยังไม่มีโชคนะครับ วันนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ ตำลาวกับพระนางพญานะครับ ขอให้แตก3ตัวเด้อพระนางพญานะครับ วันพุธกับวันศุกร์เด้ออาทิตย์นี้ขอ2 มื้อเด้อ เดี๋ยวมาเล่าลุ้นน้ำกันนะครับ ว่าพระนางพญาเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับ ตำลาวนะครับ ในวันพุธที่ 17 กันยายน 2568 นะครับ เอาชัดๆเด้อ ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อ ให้เป็นเขียนใส่ถูกมันคือเก่านะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของปู่องค์ดำนะครับ ที่แอดมินได้ไปขอพรขอโชคลาภกับปู่องค์ดำนะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ FC ท่านใดนะครับที่มาติดตามตัวเลขแนวทางของปู่องค์ดำนะครับก็น่าจะโชคดีนะครับเพราะว่าปู่เขียนให้นะครับ5 8 6 5นะครับ8 6 5นะครับผู้ใดตัดวินวิน2ตัวก็น่าจะโชคดีนะครับ ผู้ใดยังไม่มีโชคก็อย่าเพิ่งท้อแท้เด้อครับเด้อชีวิตต้องเดินต่อไปนะครับเป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะครับ อย่าเพิ่งท้อแท้เด้อครับเด้อ แอดมินบุญธรรมนำโชคขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับแอดมินมาขอพรขอโชคลาภนะครับ กับพระนางพญานะครับให้ไปตำลาววันนี้นะครับ มารอลุ้นตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อว่าเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ มารอลุ้นกันนะครับ ตัวแรกนะครับพระนางพญาเขียนให้แล้วนะครับชัดเจนมากครับเป็นเลข8นะครับเป็นเลข8นะครับ ผู้ใดยังไม่มีโชคนะครับมื้อนี้ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ กับตัวเลขพระนางพญานะครับ ตำลาววันนี้นะครับในวันพุธที่17กันยายน2568นะครับสาธุเด้อ ขอให้แตก3ตัวเด้อมื้อนี้เด้อ FC ท่านใดนะครับที่มาติดตามนะครับ กับสาธุนะครับขอพรขอโชคลาภนะครับ อันนี้ก็ เป็นองค์ปู่ย่าท่าเสด็จนะครับ สาธุเด้อปู่ย่าเด้อขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อปู่เด้อ สำหรับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะไปตามให้เด้อครับเด้อรอติดตามนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ1 ตุลาคม 2568 นะครับ เพราะว่าอาจารย์ในหลายท่านนะครับเพื่อในโชคให้ลาภมากนะครับ ตัวแรกชัดเจนนะครับสำหรับตำราวันนี้กับพระนางพญานะครับตัวแรกเป็นเลข8นะครับ ขอให้แตก3ตัวเด้อในวันพุธนะครับอาทิตย์นี้ก็ขอ2มื้อเด้อพุธกับศุกร์เด้อพระนางพญานะครับพร้อมด้วยองค์ปู่ย่านะครับ แต่ตัวเลขของพระนางพญาชัดเจนนะครับตัวแรกเป็นเลข8นะครับ ชัดเจนชัดเจนนะครับ ตำรามีเด้อ ในวันพุธที่17 กันยายนเด้อ จะจำวันที่ผิดเด้อ ผู้ใดบ่ยังบ่มีโชคนะครับวันนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับขอให้แตก3ตัวเด้อ ตอนนี้พระนางพญาขึ้นเขียนให้เลยครับเรื่องตัวที่2นะครับเลข1นะครับ8 1นะครับเดี๋ยวมารอลุ้นน้ำกันนะครับตัวที่3นะครับ พระนางพญาเป็นจะเขียนให้ตัวใดนะครับผู้ใดยังไม่โชคนะครับมื้อนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อตำลาวกับพระนางพญานะครับ รออีกแป๊บหนึ่งนะครับมารอลุ้นตัวที่3นะครับ ว่าเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวที่3นะครับ เพิ่นกำลังจะเขียนให้นะครับผู้ใดนะครับที่ติดตามรับชมนะครับตัวเลขของนางพญานะครับวันนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ8 1นะครับ สำหรับ2ตัวแรกนะครับตัวที่3เพิ่นกำลังเขียนให้นะครับ มารอลุ้นกันนะครับ มาแล้วนะครับ ตัวที่ 3 นะครับ เป็นเลข 7 นะครับ ชัดเจนมากนะครับ 817 718 นะครับ อย่าลืมตัดวินวิน 2 ตัวด้วยครับเด้อ 18 81 17 71 นะครับ และ 78 87 นะครับ ผู้ใดมาติดตามรับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อ ตำลาวกับพระนางพญาวันนี้นะครับ สาธุเด้อพระนางพญา พร้อมด้วยองค์ปู่ย่าท่าเสด็จนะครับ ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อครับเด้อ ผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับ เพิ่นเขียนให้ชัดเจนนะครับ 817 718 นะครับ สาธุ สาธุ สาธุ